เท่ากับ0ดูซิว่ามันเท่ากับ0จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่จริง อันนี้ สังเกตดูนะครับ อันนี้เหมือนเดิมเลย อันนี้เหมือนเดิมเลย เอาตรงนี้ครับไปคูณกับตรงนี้ ก็จะได้1เหมือนเดิม แต่สังเกตมีลบอยู่ข้างหน้า ผมก็เอาลบตัวเนี้ยไปคูณกับ x อันนี้ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับในช่อง Phuyuyuu เย้ ในที่สุดเราก็มาสู่หัวข้อนี้สักทีการเริ่มดิฟ
Oh no!
ก่อนจะไปกล่าวถึงหัวข้อนี้ หัวข้อที่แล้วทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าการจำแนก ODE กับ PDE เป็นยังไง ODE มี 2 ตัวแปร PDE มี 3 ตัวแปร และก็การหา order กับ degree order คือตัวที่ diff มากที่สุด ส่วน degree ก็คือตัวที่เลขชี้กำลังที่ชี้กำลังตัวที่ diff สูงที่สุดในสมการนั้นนั่นเอง แล้วก็การพิจารณาว่าความเป็นเชิงเส้นอะรู้แล้วนะครับว่าเป็นยังไงทั้งหมด3ข้อที่กล่าวมา ตัวแปรตามต้องไม่คูณกัน ตัวแปรตามต้องไม่มีฟังก์ชันอดิศัยมาเกี่ยวข้อง ตัวแปรตามต้องยกกำลังเลขหนึ่งเมื่อเราทราบหมดแล้วนะครับ ก็ไปลุยกับหัวข้อต่อไปกันเลย โดยหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับว่าสมการที่เขาให้มา แล้วก็คำตอบที่เขาให้มาเนี่ย คำตอบเนี้ย มันถูกต้องกับสมการนี้หรือเปล่า มาดูกันเนาะ ถ้าพูดก็อาจจะยังงงๆกันนิดหน่อย ก็ก่อนอื่นเลย ก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับ คำตอบของสมการนั้นก่อนดีกว่า โดยคำตอบเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น หลายอย่างมาก ทั้งหมดน่าจะเป็น4แบบมั้ง4ชนิด ตอนผมเรียนผมก็งงๆว่ามันอะไรกันแน่มันงงมากเลย พอได้มาอ่านอีกทีนึง อ๋อ อย่างนี้เอง จะแบ่งออกเป็นคำตอบที่ชัดแจ้ง แล้วก็คำตอบที่เป็นโดยปริยาย แล้วก็คำตอบโดยทั่วไป แล้วก็คำตอบที่เป็น ผลเฉลยเฉพาะ ประมาณนี้ ก็จะมีภาษาอังกฤษ explicit implicit complementary particular อะไรก็นั่นแหละ บางทีนะครับคำตอบก็เป็นพวกแบบ ผลเฉลย ก็คือผลเฉลยกับคำตอบนั่นเองนั่นแหละ มันก็คืออันเดียวกันเนาะเขาจะเรียกว่าผลเฉลยว่าเนี่ย solution เนาะ
Yeah!
ผมหามาได้แล้วว่า y f x เนี่ยหาคำตอบมาได้แล้ว มันก็จะแบ่งออกเป็น คำตอบ2คำตอบ ที่เป็นชัดแจ้ง โดยมันจะแบ่งออกเป็น2คำตอบนะครับ เป็นแบบชัดแจ้งแล้วก็เป็นโดยปริยาย โดยชัดแจ้งภาษาอังกฤษคือ explicit นั่นเอง คือตัว es ตัวนี้ explicit ต่อมาปริยายก็คือ implicit จะต่างตรงที่ x กับ im เนาะเราลองมาดูกันอีกทีเนาะว่า explicit เนี่ยเป็นยังไง implicit เนี่ยเป็นยังไง พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นชัดแจ้งหรือ implicit เนี่ยดันแบ่งได้อีก2แบบอีกเหมือนกันเลย ดูนะครับเมื่อเราแบ่งแยกกันเสร็จแล้วว่ามันจะเป็นชัดแจ้งหรือปริยายเนี่ยเราก็สามารถมาดูได้อีกว่ามันเป็นคำตอบทั่วไป หรือคำตอบที่เป็นเฉพาะเจาะจงนั่นเอง หลักๆนะครับ ข้อสังเกตของมันก็คือคำตอบโดยทั่วไปเนี่ยหรือเราเรียกว่า general solution เนี่ยครับก็จะติดค่า c โดยนะครับค่า c ก็คือค่าคงที่ใดๆก็แล้วแต่เลย เรียกว่า arbitrary constant เนาะอะไรประมาณนี้ลืมอีกอันนึงเนาะโดยคำตอบที่เป็นปริยายเนี่ยเราสามารถแยกย่อยมาได้ว่าเป็นชัดแจ้ง โดยการจัดรูปนั่นเองลืมพูดไปคำหนึ่งคือถ้าเราจำแนกแล้วว่ามันเป็นคำตอบโดยปริยายเนี่ยสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปของชัดแจ้งเป็นกี่กรณีก็ได้เนาะเป็นยังไงนะครับ ลองไปดูกันเลย โดยคำตอบนะครับจะแบ่งออกเป็นแบบนี้นะครับคำตอบนะครับหรือผลเฉลย เราเรียกว่า solution เนาะโดยคำตอบนะครับหรือผลเฉลยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2แบบเป็นชัดแจ้งแล้วก็โดยปริยายนั่นเอง จากนั้นการดูว่ามันเป็นชัดแจ้งหรือโดยปริยายเป็นยังไง คือคำตอบในที่นี้ก็คือ y เนาะแต่ใช้ตัวแปรตามก็คือใช้ฟังก์ชันของ y เนาะการที่เราหาว่าให้จับอยู่รูปของ y x เนี่ยเท่ากับอะไรก็แล้วแต่ให้ y อยู่เดี่ยวๆ y ก็ต้องไม่ยกกำลังอะไร y ต้องไม่ติดอะไรเลย ต้องเป็นอยู่รูปของ y เดี่ยวๆอ่ะครับผมที่จริงแล้วผมพูดผิดนะครับผมที่จริงแล้วตามนิยามของคำตอบที่เป็นชัดแจ้งเนี่ยคือเราแยก y อยู่เดี่ยวได้ y อาจจะยกกำลังสองหรืออะไรก็ได้ขอให้ฝั่งซ้ายครับมีแค่ตัวแปร y เท่านั้นแค่นั้นนะครับต่อจากนี้ถ้าผมพูดอะไรไปที่เป็นคำตอบชัดแจ้งเนี่ยก็หมายความว่า y อยู่เดี่ยวๆแล้ว y ไม่มีตัวอะไรมาคูณเลย แต่ตามนิยามของมันจริงๆแล้ว มันหมายความว่าฝั่งซ้ายจะเป็นอะไรก็ได้จะเป็น y กำลังสองจะเป็น log y จะเป็น sin y หรืออะไรก็ได้ ขอแค่มีฟังก์ชัน y อยู่แค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว ไม่มีฟังก์ชัน x มาเกี่ยวข้อง อันนั้นคือคำตอบที่เป็นชัดแจ้งครับ นี่คือคำตอบจริงๆที่เป็นชัดแจ้ง แต่ที่ผมแยกเป็นกรณีแบบนี้คือที่เป็น y กำลังหนึ่งต้องเป็น y กำลังหนึ่งแบบอย่างเดียวเนี่ยวิธีการตรวจสอบมันจะได้ง่ายกว่าต่อจากนี้ถ้าผมพูดว่าคำตอบชัดแจ้งหรือแสดงว่าผมหมายถึงการแยกคำตอบแบบเดียวๆผมหมายถึงว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมีแค่ y ตัวเดียวเท่านั้น y ไม่มี log ไม่มี sin ไม่มีกำลังสองไม่มีอะไรทั้งสิ้นมีแค่ y ตัวเดียวเท่านั้นแต่ผิดตามนิยามไงให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับผมขอบคุณครับเนาะอย่างเช่นนะครับผมมี อย่างข้อนี้นะครับ ผมให้ก็คือ y x e กำลัง x เป็นคำตอบของสมการ y double prime 2y บวก y เท่ากับ0เนาะจากนั้นเขาให้เช็คคำตอบว่าตัวเนี้ยเป็นคำตอบของตัวนี้หรือเปล่า สังเกตดูครับไอตัวเนี้ยมันเป็นคำตอบที่เป็นชัดแจ้งได้ยังไงก็คือ y อยู่รูปของเท่ากับ x e กำลัง x ก็คือเราสามารถแยก y ออกจากตัวแปร x ได้ ก็คือแยก y ออกจาก x ได้เลย นี่คือรูปแบบของคำตอบที่เป็นชัดแจ้งนะครับ ต่อไปโดยปริยายล่ะ ถ้าเป็นโดยปริยายนะครับ คือการที่เราแยก x ออกจาก y ไม่ได้เลย อย่างเช่น ผมมีสมการหนึ่งคือสมการนี้นะ อย่างเช่นข้อนี้นะครับ ผมมีผลเฉลยก็คือตัวนี้เป็นผลเฉลยของสมการ ODE ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เป็น ODE เนาะเพราะมีแค่ x กับ y แล้วก็มีการดิฟเกิดขึ้นในข้างในก็คือสมการ ODE นั่นเอง ตัวนี้ก็ด้วยเนาะมีแค่ x กับ y ก็เป็น ODE นั่นเองเนาะงั้นขอทวนนิดนึงเนาะออเดอร์มันคือเท่าไหร่ อันนี้ diff 2ครั้งออเดอร์ก็เลยเป็น2เนาะกีล่ะดีกรีมันยกกำลังเลข1อยู่ก็ดีกรีจึงเท่ากับ1ครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นเชิงเส้นหรือไม่เชิงเส้น y อยู่เดียว y ไม่มีผลหารผลคูณ y ยกกำลังเลข1อนุพันธ์ y ด้วยก็เลยตอบว่ามีความเป็นเชิงเส้นเนาะและตัวนี้ล่ะ ODE มีออเดอร์เท่ากับ1เพราะมัน diff 1ครั้งเนาะมีดีกรีเท่ากับเลขชี้กำลังของตัวที่ diff สูงที่สุดก็คือ1เนาะเพราะ diff สูงสุดคือ1ในสมการนี้เนาะก็มีความเป็นเชิงเส้นหรือเปล่าตัวนี้อนุพันธ์ y กับ y คูณกันแสดงว่ามันไม่เชิงเส้นนะครับ แล้วมันเป็นคำตอบโดยปริยายได้ยังไง
นะครับสังเกตดูคำตอบตัวนี้นะครับผมมันจะแตกต่างจากตัวนี้ เนื่องจากว่าคำตอบทางซ้ายมือเนี่ยมันเป็น y เดี่ยวๆแตกต่างจากขวามือที่เป็นอยู่ในรูปของ y กำลังสองมันจึงเป็นคำตอบโดยปริยายนะครับ
ผมลองเอาตัวนี้ครับ differential ทั้งสมการเนาะผม diff x กำลังสองเลยนะ diff x กำลังสองได้ 2x เนาะแล้วผม diff y กำลังสองdiff y กำลังสอง diff ยังไงก็อย่างนี้ครับมันเป็น dy diff y กำลังสองเนาะเทียบ x อย่างนี้แล้ว diff 4ล่ะ0เนาะจากนั้นผมก็เขียนมาอีกครั้งหนึ่ง 2x diff y กำลังสองผมตบ2มาคูณกับ y ก็ได้ 2y เนาะจากนั้นผมก็ต้อง diff y ด้วยทีนึงก็เป็น y prime อย่างนี้หรือ dy by dx เนาะเท่ากับ0จากนั้นผมดึง2ออกทั้ง2สมการเนาะก็จะได้ว่า y dy เท่ากับ0ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวนี้กับตัวนี้ครับ มันเหมือนกันเลย แสดงว่าตัวนี้เป็นคำตอบของตัวนี้ สังเกตดูคำตอบตัวนี้แล้วก็ตัวเนี้ยมันไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้คือ y เท่ากับ x e กำลัง x ก็คือมันแยก y ออกจาก x ได้เลย จัดให้ y อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วมียกเลขยกกำลังเท่ากับ1อะไรประมาณนี้ได้เลย แต่อันเนี้ยมันติด y กำลังสองถ้าเราจะจัดอะ
ครับผมขอเสริมนิดนึงนะครับ คือฝั่งตัวที่เป็นสีฟ้าเนี่ยมันไม่ติดค่า c เนาะมันเลยเป็นคำตอบเฉพาะด้วยเช่นกัน ก็คือเป็นคำตอบชัดแจ้งแล้วก็เป็นคำตอบเฉพาะนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นคำตอบโดยปริยายใช่ไหมครับ แล้วมันก็ต้องเป็นคำตอบเฉพาะด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ติดค่า c นั่นเอง มันเลยเป็นคำตอบโดยปริยายที่เป็นคำตอบเฉพาะนั่นเองครับ
มันจะจัดได้ว่าเป็น y กำลังสองเท่ากับ4ลบ x กำลังสองใช่ไหมจากนั้นผมก็ต้องใส่ y เท่ากับบวกลบ square root ใช่ไหม4ลบ x กำลังสองแบบนี้ก็คือ y มี2คำตอบนั่นเอง หรือเราจะเรียก y ที่มี2คำตอบนี้ว่าเป็น y 1แล้วก็ y 2ซึ่ง y 1กับ y 2ก็เป็น มีค่าที่เป็นบวกแล้วก็เป็นลบเนาะเราจะเรียกว่าไอ้คำตอบเนี้ยเป็น explicit เนาะเพราะเราสามารถแยกให้ y อยู่กับ x ได้แล้ว คือไอ้คำตอบโดยปริยายเนี่ยสามารถแยกออกเป็นคำตอบที่เป็นชัดแจ้งได้
Yeah!
2 กรณี 3 กรณีก็ว่ากันไปแล้วแต่สมการที่เขาให้มาเนาะเมื่อเราแยกออกแล้วว่าอะไรเป็นคำตอบที่เป็นชัดแจ้งและเฉลยของโดยปริยาย ถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรเป็นตอบที่ชัดแจ้งอะไรคำตอบที่เป็นโดยปริยายเนี่ยไปดูกันต่อครับว่ามันเป็นคำตอบที่เป็นผลเฉลยทั่วไป หรือคำตอบที่เป็นโดยเฉพาะเจาะจงเนาะ เรามาดูกันเลย ข้อนี้คือผลเฉลยของคำตอบนะครับแล้วมันเป็นชัดแจ้งหรือโดยปริยายล่ะ ข้อนี้เราแยก x อยู่กับ x y อยู่กับ y ได้เลย เพราะฉะนั้นมันเป็นคำตอบที่เป็นชัดแจ้งเนาะ และมันเป็นผลเฉลยทั่วไปหรือโดยเฉพาะเจาะจงมันติดค่า c อยู่ เพราะฉะนั้นมันเป็นผลเฉลยทั่วไป เพราะว่ามันติดค่า c แถมแยก y ออกจาก x ได้ มันเป็นทั้งชัดแจ้งแล้วก็โดยทั่วไปนั่นเอง y เท่ากับ e กำลัง 3x cos 2x อันนี้2เนาะ มันเป็นคำตอบที่ชัดแจ้งเหมือนกัน มันไม่ติด c เพราะฉะนั้นมันเป็นผลเฉลยที่เป็นเฉพาะเจาะจงเนาะนี่ล่ะ ชัดแจ้ง ติดค่า c แต่มันเป็นทั่วไปนั่นเอง อันนี้ล่ะที่เป็นโดยปริยาย เพราะว่าเราไม่สามารถแยก x อยู่กับ x ได้แล้ว y อยู่กับ y ได้ ต้องไปจัดรูปก่อนเนาะ เป็นทั่วไปหรือเฉพาะล่ะ ไม่ติดค่า c เนาะ ถึงแม้ว่า 4 จะเป็นค่าคงที่นะครับ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะต้องเป็นคำตอบที่เป็นทั่วไป ต้องเป็นค่า c ใดๆก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้ค่า c ของมันอะแสดงว่ามันไม่ใช่ทั่วไปแน่นอน ถึงแม้จะติดค่า c ติดต้องติดค่า c ไงถึงจะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นคำตอบโดยทั่วไป แต่ข้อนี้มันไม่ติดเนาะ ไม่ติดไม่ติด ปากกาไม่ติด ไม่ติดไม่ติด ปากกาไม่ติด เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นคำตอบที่เป็นเฉพาะเนาะ แล้วข้อนี้ล่ะมันเป็น x กำลัง3บวก 3xy เท่ากับ1แต่มันบวก c ด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นคำตอบโดยปริยายเพราะเราไม่สามารถแยก x ออกจาก x y ออกจาก y ได้ติดค่า c ก็เป็นคำตอบโดยทั่วไปเนาะ และอันนี้ล่ะอันนี้มันเป็น log y เนาะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นโดยปริยายอยู่เนาะ
อ่ะครับตามข้อนี้นะครับผมที่จริงแล้วถ้าตามโดยนิยามน่ะมันจะเป็นคำตอบชัดแจ้งได้ครับผมแต่ถ้าผมให้เข้าใจตรงกันก่อนถ้าผมพูดคำตอบโดยปริยายก็คือ y ไม่อยู่เดี่ยวๆแบบนี้อย่างข้อนี้นะครับคือเป็นคำตอบโดยปริยายมันไม่ใช่คำตอบโดยปริยายที่แท้จริงนะครับผมถ้าเป็นคำตอบโดยปริยายที่แท้จริงมันต้องเป็นตัวที่แยก y ออกจาก x ไม่ได้เลย ตามนี้นะครับ
ถ้าเราเปลี่ยนจาก log เป็นเลขชี้กำลังก็จะได้ว่าเป็น e ยกกำลัง นี่คือเป็นชัดแจ้งเนาะ คือเราสามารถเปลี่ยนปริยายให้อยู่รูปของชัดแจ้งได้แต่บางทีเราแก้ไปแก้มาแล้วอยู่ดีแก้ออกไม่ได้แล้วก็คือมันติดอยู่กับ x y ติดอยู่กับ x ก็คือตอบเลยว่าเป็นคำตอบโดยปริยาย และข้อนี้เป็นคำตอบโดยปริยายแล้วแสดงว่ามัน มี c ไหมไม่มีเพราะฉะนั้นเป็นเฉพาะครับคำตอบหรือผลเฉลยเฉพาะอันนี้เป็นชัดแจ้งเหมือนกันแต่มันก็เป็นคำตอบเฉพาะนะครับ ก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับการจำแนกว่าอะไรเป็นคำตอบที่ผลเฉลยชัดแจ้งแล้วก็คำตอบที่เป็นโดยปริยายและผลเฉลยทั่วไปเป็นยังไงผลเฉลยเฉพาะเจาะจงเป็นยังไง ต่อไปก็จะเป็นการตรวจสอบแล้วว่าผลเฉลยที่เขาให้มามันตรงกับสมการที่เขาให้มาหรือเปล่าโดยวิธีการตรวจสอบก็จะมีทั้งหมด3แบบเนาะ เราลองไปดูกันเลยครับ ต่อมาครับเราก็จะมาดูการตรวจสอบว่าคำตอบที่เขาให้มาเนี่ยมันตรงกับสมการที่เขาให้มาหรือเปล่านะโดยวิธีการตรวจสอบเนี่ยครับผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3วิธีโดยครับวิธีแรกก็จะเป็น วิธีแรกก็คือการดิฟตรงๆเลยครับเขาให้คำตอบมาอันนี้แล้วเราก็จับคำตอบนั้นไปดิฟแล้วก็ไปแทนในค่าในสมการตรงๆเลยแล้วก็ดูว่ามันเป็นคำตอบของสมการนั้นมันเท่ากันจริงไหมอะไรประมาณนั้นเนาะ วิธีที่2ผมจะเรียกว่าจะเป็นการดิฟตลอดทั้งสมการเลย เป็นยังไงแล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกรอบนึงนะครับต่อมาวิธีสุดท้าย ผมจะใช้วิธี1กับวิธี2มารวมกันนะครับโดยวิธีแรกเนี่ยตรงๆว่ามันออกหมดทุกข้อเลยเวลาการตรวจสอบแต่มันจะเสียเวลาตรงที่ว่ามันใช้สูตรดิฟเยอะอย่างเช่นดิฟไปดิฟลูกโซ่เสร็จก็ดิฟผลคูณพอดิฟผลคูณเสร็จก็ไปดิฟผลหารมันจะเป็นพจน์ยาวๆมากครับเมื่อเราเอาไปแทนค่าในสมการเนี่ยมันก็จะได้พจน์ยาวๆแล้วก็ต้องมาจับบวกลบตัดตรงตัดทิ้งเยอะเกินไปเกิดวิธีที่2ขึ้นเนาะส่วนใหญ่นะจะใช้กับคำตอบที่เขาให้มาแบบว่าเป็นปริยายวิธีที่1เนี่ยส่วนมากจะใช้กับคำตอบที่เขาให้มาเป็นคำตอบที่ชัดแจ้งแล้วโดยให้ดิฟตรงๆแล้วแทนค่าได้เลยแต่ถ้าเป็นวิธีที่2เนี่ยส่วนมากจะใช้กับคำตอบที่เป็นโดยปริยายเนาะส่วนต่อมาวิธีที่3เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งสมมุติถ้าผมเจอคำตอบที่เป็นโดยปริยายแล้วผมก็ต้องใช้วิธีที่2ก่อนจากใช้วิธีที่2เสร็จมันเกือบจะออกแต่มันไม่ออกผมต้องใช้วิธีที่1มาช่วย เราเรียกว่าการใช้วิธีที่ 2 กับวิธีที่ 1 รวมกันอ่ะผมจะเรียกว่าวิธีที่3เนาะมันจะเป็นแบบไหนก็ลองไปดูกันเนาะมาดูตัวอย่างข้อแรกนะครับผมให้ y เท่ากับคูณ e กำลัง x เนี่ยเป็นคำตอบของสมการ ฝั่งนี้อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่คลิปแรกนะครับว่าสมการอันนี้ก็คือสมการ ODE เนาะขอโทษหน่อยเนาะสมการ ODE เพราะมี2ตัวแปรมีแค่ x กับ y เนาะมีออเดอร์เท่าไหร่ออเดอร์ diff สูงสุดในนี้ก็คือ diff 2ครั้งเนาะดีกรีก็คือ 1 นั่นเองเพราะว่า diff 2ครั้งมันยกกำลัง1อยู่แล้วมีความเป็นเชิงเส้นไหมตอบว่ามีความเป็นเชิงเส้น ก็เพราะว่า y อยู่เดี่ยวๆเนาะมันไม่ยกกำลัง1ไม่มีฟังก์ชันอดิศัยไม่เกี่ยวข้องเนาะ ต่อมาแล้วเราจะตรวจสอบยังไงล่ะอย่างที่ผมพูดไปว่าวิธีที่1เนี่ยมันจะเหมาะกับการเอาไปใช้กับคำตอบที่เป็นคำตอบที่ชัดแจ้งเนาะจากข้อนี้มันเป็นคำตอบที่ explicit ไหมครับเป็นเนาะเพราะว่ามันแยก y ออกจาก x ได้เลย แล้วมันเป็นคำตอบไปหรือว่าเป็นคำตอบที่เฉพาะเจาะจงอันนี้ติด C ไหมเอ่ยไม่คำตอบที่ไม่ติด C ก็คือคำตอบที่เป็นเฉพาะเจาะจงเนาะ ผมจะใช้วิธีไหนผมใช้วิธีที่1เนาะเพราะว่ามันเป็นคำตอบที่ชัดแจ้งแล้วทำยังไงล่ะการนี้มันมี diff 1ครั้ง diff 2ครั้งเนาะก็จับตรงนี้ครับไป diff เลยมันคูณกันอยู่เนาะก็ diff ผลคูณก็เป็นหน้าเนาะหน้าก็คือ x เนาะก็เป็นหน้า คูณอยู่กับ diff ตัวหลังก็คือ e กำลัง x diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x เนาะบวกกับหลังก็คือ e กำลัง x แล้วก็ diff คูณกับ diff ตัวหน้าเนาะมันก็คือ diff x ก็ได้1ฉะนั้นจัดรูปใหม่นะผมดึงตัวร่วมเลยนะดึง e กำลัง x ออกก็จะเป็นอะไรครับ x บวก1คูณอยู่กับ e กำลัง x เนาะนี่คือ y prime เนาะ จากนั้นผมก็ได้ y prime แล้ว y double prime ผมก็จับ y ตรงนี้ไป diff อีกรอบนึง ก็จะได้ว่าอะไรเอ่ยผมมองตรงนี้เป็นตัวหน้าเนาะอันนี้เป็นหลังก็จะเป็นว่าหน้าคือ x บวก1 diff หลังก็คือได้ e กำลัง x บวกกับหลังหลังคือ e กำลัง x คูณกับ diff หน้า diff x บวก1ก็ได้1เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ y double prime เนี่ยเท่ากับ ดึง e กำลัง x ออกเพราะว่า e กำลัง x เนี่ยเป็นตัวร่วมเนาะเนี่ยตัวเนี้ยครับ เหมือนเดิมก็จะได้ว่าเป็น x บวก2 e กำลัง x เนาะพอดึง e กำลัง x ออกเราจะเห็นว่า x บวก1เนี่ย บวกกับอีก1ก็จะเป็น x บวก2เนาะ แล้วก็คูณกับ e กำลัง x ทั้งหมดจากนั้น ผมก็ เอา y prime เนี่ยไปแทนในนี้ แล้วก็ y double prime ไปแทนในนี้ พอแทนเสร็จแล้วปุ๊บถ้ามันเท่ากับ0จริงแสดงว่า คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะครับมาดูกัน อันนี้ y double prime ผมเขียนเลยนะครับ y double prime เพราะฉะนั้น y double prime ลบ 2y prime ลบ y เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยเท่ากับอะไรเอ่ย y double prime ผมเขียนไปเลยครับผมเขียนเลยนะครับ y double prime คือตรงนี้เนาะก็จะได้ว่าเป็น x บวก2 e กำลัง x ลบ2 y prime y prime คือตัวนี้ก็จะได้ว่า 2 คูณอยู่กับวงเล็บ x บวก1 e กำลัง x จากนั้นลบ y ใช่ไหมผมก็ลบแล้วก็ y คืออะไรข้อนี้เขาให้ y มาเป็น x กำลัง x คูณ e กำลัง x เนาะ คือตัวนี้เนาะ พอมองออกไหม ก็คืออันนี้ y คือตัวนี้เนาะ y double prime คือตัวนี้แล้วก็ y prime ครับคือตัวนี้เนาะ แล้ว y เฉยๆคือตัวนี้เนาะ ก็คือเอามาแทนค่าเฉยๆ สรุปว่าถ้าผมจัดฝั่งเนี้ยเท่ากับ0จริงแสดงว่า0เท่ากับ0สมการเป็นจริงแสดงว่าคำตอบของตัวนี้ เป็นคำตอบของสมการ ODE นี้นี่เองเนาะมาจัดรูปกันหน่อยเนาะนี่ก็คือมีตัวร่วมตัวหนึ่งเนาะก็คือ e กำลัง x e กำลัง x เนี่ยเป็นตัวร่วมหมดเลยเนาะผมก็เลยดึง e กำลัง x ออกข้างนอกเนาะมันจะเหลือตัวไหนบ้างค่อยๆไปดูกัน x บวก2ทิ้งไว้เฉยๆเลยเพราะดึง e กำลัง x ออกแล้วลบ2วงเล็บ x บวก1แล้วก็ลบ x อย่างนี้เนาะ ดึง e กำลัง x ออกก็เป็นอย่างนี้ก็ต้องกระจายลบ2เข้าไปเนาะก็จะได้ว่าเป็น x บวก2ลบ 2x ลบ2ลบ x อย่างนี้ คูณกับ e กำลัง x อย่างนี้นั้นจะสังเกตเห็นได้ว่า บวก2นะครับอันนี้บวก2เนาะกับลบ2ตัวนี้ตัดทิ้ง แล้วก็ อันนี้เป็น x แล้วก็นี่เป็น x ข้อนี้ผิดเนาะผมลอกโจทย์ผิดมาก็คือมันต้องเป็นบวกมาตรงนี้ ขอโทษนะครับ ขออภัยด้วยครับ ตรงนี้เป็นบวกเนาะลอกโจทย์ผิดมาเป็นบวกเป็นบวก ว่าทำไมมันไม่ออก มันคืออันนี้บวก2นี้ลบ2ก็ตัดได้เนาะตัดชึบชึบแล้วก็อันนี้ลบ 2x ใช่ไหมผมเอา x ตัวนี้กับตัวเนี้ยบวกกันก็ได้ 2x เอา 2x ไปบวกกับลบ 2x ก็จะได้เป็น0เพราะฉะนั้นมันจะเป็น0คูณกับ e กำลัง x ก็คือตอบ0นั่นเองเพราะฉะนั้นพอมันเป็น0แสดงว่าสมการเป็นจริงเนาะ0เท่ากับ0เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นคำตอบครับ เป็นคำตอบตรงนี้อันนี้เป็นคำตอบ นี่คือวิธีการตรวจสอบว่ามันเป็นคำตอบของสมการนี้หรือเปล่าเจอสมการที่เป็น explicit แล้วคือจะแจ้งแล้วให้ใช้วิธีที่1คือดิฟตรงๆแล้วก็เอาไปแทนค่าในสมการถ้ามันจริงแสดงว่าคำตอบนั้นนะเป็นจริงครับแล้วลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผม ครับมาดูข้อต่อไปกันเลยเนาะ บอกว่าจงแสดงว่าความสัมพันธ์ของคำตอบตัวเนี้ยเป็นคำตอบโดยปริยายของสมการ ODE ตัวนี้หรือเปล่าเนาะ ข้อนี้เป็น ODE มีออเดอร์เท่ากับ1พอดิฟรอบหนึ่ง ดีกรีของมันชี้กำลังของตัวนี้ก็คือ1นั่นเอง มีความเป็นเชิงเส้นไหมไม่มีเนาะ เพราะว่า y คูณอยู่กับอนุพันธ์ y ก็เลยไม่มีความเป็นเชิงเส้นนะครับข้อนี้ตรวจสอบยังไงล่ะครับว่าไอเนี่ยมันเป็นคำตอบอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าการตรวจสอบเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้ง 3 วิธีแต่ผมจะข้อนี้ผมจะลองใช้ทั้ง 2 วิธีนะครับคือ diff ตรงๆเลย diff ตัวเนี้ยตรงๆเลยโดยการจับคำตอบที่เขาให้มาแยกออกเป็นคำตอบที่ชัดแจ้งก่อนกรณีนี้มันเป็นคำตอบที่โดยปริยายเนาะสามารถ จัดรูปใหม่ได้สามารถจัดอยู่รูปใหม่ได้ก็คือ ย้ายข้างไปก็จะได้ว่าเป็นเท่ากับ y กำลังสองเท่ากับ4ลบ x กำลังสองนี้เนาะแล้วก็ ใส่บวกลบ square root ก็จะได้ว่า y เท่ากับบวกลบ square root 4ลบ x กำลังสอง ซึ่ง y ก็แบ่งออกเป็น2คำตอบคือให้เป็น y 1เนี่ยเท่ากับ square root 4ลบ x กำลังสองนี้เนาะแล้ว y 2ผมให้เป็นลบ4ลบ x กำลังสองแล้วผมก็เอา y 1เนี่ย ไปแทนในสมการนี้แต่ในสมการนี้มันมี diff ครั้งหนึ่งผมก็ตรวจสอบนะครับว่าโดยใช้วิธีที่1เนาะ diff ตรงๆ เอาพิจารณาที่ y 1ก่อนคือ ถ้า y 1เท่ากับ square root 4ลบ x กำลังสองนี้เพราะฉะนั้น y 1 prime ก็จะเท่ากับ diff ตัวนี้เนาะเปลี่ยนจากตัวนี้จาก square root ก็เป็น4ลบ x กำลังสองเปลี่ยนเป็น1ส่วน2ก่อนมันจะได้อยู่รูปอย่างง่ายเนาะจากนั้นผมก็เอา1ส่วน2มาคูณกับวงเล็บนี้ก็จะได้ว่าเป็น1ส่วน2คูณอยู่กับลบ x กำลังสองแล้วเลขชี้กำลังมี1ส่วน2ลบออกด้วย1อะไรอย่างนี้จากนั้นผมก็คูณด้วย diff ไส้ตัวนี้คืออันนี้นะครับ diff ไส้อีกทีหนึ่งก็จะได้ว่าเป็นลบ 2x นะครับข้อนี้ลบ 2x พอ diff 4ได้0 diff ลบ x กำลังสองก็ได้ตบ2ลงมาก็เป็นลบ 2x แล้วหา y 1ได้แล้วหา y prime ได้แล้วเพราะฉะนั้น ขอจัดรูปหน่อยนะมันก็จะได้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้ ก็2ตัด2ได้เนาะเหลือแค่ลบ1ก็จะเป็นลบ นี้เนาะนี่คือ y prime 1เนาะ y 1 prime จากนั้นผมก็เอา y 1 prime ไปแทนในนี้แล้วก็เอา y ตัวนี้ไปแทนในนี้เพราะฉะนั้นผมจะได้ว่า อันนี้เป็น y ผมก็เขียน y เฉยๆก่อนก็คือตัวนี้ จากนั้นก็เป็นอนุพันธ์ของ y อนุพันธ์ของ y คือ ตัวนี้เนาะก็เป็นลบ x คูณอยู่กับ4ลบ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบ1ส่วน2แบบนี้ แล้วก็ นี่คือ y อันนี้คือ y อันนี้คือ y prime แล้วก็บวกด้วย x เท่ากับ0นะอันนี้คือ y เนาะตัวนี้คือ y แล้วตัวนี้คืออนุพันธ์ของ y ใช่ไหม ตัวนี้คืออนุพันธ์ของ y เนาะนี่ไงที่เราหามาแล้วตอนนี้เราพิจารณา y 1นะครับเราพิจารณา y 1เพราะว่าคำตอบของ y อ่ะแบ่งออกเป็น2ค่า ลืมพูดเลยว่าตอนแรกมันเป็นคำตอบที่เป็นโดยปริยายใช่ไหมครับเราสามารถจัดให้อยู่ในรูปของคำตอบที่เป็นชัดแจ้งได้นะครับ ก็จะได้ว่าอะไร อันนี้เป็น y prime เนาะ อันนี้บวก x เห็นแล้วว่าก้อนนี้กับก้อนนี้ฐานเหมือนกันถูกไหม อันนี้มันยกกำลัง1ส่วน2อยู่ใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนจาก square root เนี่ยลบ square root ทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นยกกำลัง1ส่วน2แทน เห็นได้ว่าก้อนนี้กับก้อนนี้ครับ มันคูณกันอยู่ฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะได้ว่าเป็น1ส่วน2บวกกับลบ1ส่วน2ก็จะเป็น0เนาะ เพราะฉะนั้น ก้อนนี้กับก้อนนี้ตัดทิ้งครับ เพราะมันเป็น4ลบ x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง0อะไรยกกำลัง0ก็จะได้1นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ลบ x กับ x คำตอบข้อนี้ได้เป็น0เท่ากับ0นั่นเอง เป็นจริง พอเป็นจริงครับ ส่งผลให้ y 1เป็นคำตอบ y 2ผมขอเปลี่ยนแค่บางจุดเนาะ y 2คือตรงนี้ใช่ไหมครับ2แล้วก็ใส่ลบให้ จากนั้นก็เปลี่ยนจากรากเป็นยกกำลังอันนี้แล้วก็ติดลบให้มันข้างหน้าอย่างนี้เนาะ จากนั้นผมก็เอา y 2เนี่ยไป diff พอไป diff เสร็จปุ๊บมีลบข้างหน้าด้วยเนี่ยอย่าลืม พอเราเปลี่ยน y 2แล้ว diff เสร็จ diff ไป diff มา มันเป็นลบเจอลบเนาะเพราะอันนี้2ตัดกับ2ตัวนี้ก็เหลือแค่ลบ1พอเอาลบ1มาคูณกับลบข้างหน้าก็กลายเป็นบวก1เนาะเนี่ยกลายเป็นบวกแล้ว จากนั้นผมก็ นำ y 2 prime เนี่ยมาแทนในสมการนี้ก็คือ y นะครับ อันนี้เป็น y 2กันนะเพราะเราพิจารณาที่ y 2อันนี้คือ y 2นั่นเอง ส่วนอันนี้คือ dy 2 by dx อย่างนี้บวก x เท่ากับ0ดูซิว่ามันเท่ากับ0จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่จริง อันนี้ สังเกตดูนะครับ อันนี้เหมือนเดิมเลย อันนี้เหมือนเดิมเลย เอาตรงนี้ครับไปคูณกับตรงนี้ ก็จะได้1เหมือนเดิม แต่สังเกตมีลบอยู่ข้างหน้า ผมก็เอาลบตัวนี้ไปคูณกับ x อันนี้ สังเกตดูนะครับ อันนี้เหมือนเดิมเลย อันนี้เหมือนเดิมเลย เอาตรงนี้ครับไปคูณกับตัวนี้ ก็จะได้1เหมือนเดิม แต่สังเกตมีลบอยู่ข้างหน้า ผมก็เอาลบตัวนี้ไปคูณกับ x ตรงนี้ มันก็จะได้ว่าเป็นลบ x เนาะ พอได้ลบ x บวกกับ x ก็เท่ากับ0จริงไหมครับ เพราะฉะนั้น y 2ก็เป็นคำตอบด้วย เพราะฉะนั้นพอ y 1กับ y 2เนี่ยเป็นคำตอบของสมการตรงนี้ เพราะฉะนั้นทำให้เรารู้เลยว่าไอ้คำตอบ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ4มันเป็นคำตอบของข้อนี้ เราจะตอบแค่นี้ก็ได้ครับผมเรียบร้อยถือว่าเราพิสูจน์ให้อาจารย์ดูแล้วเมื่อกี้เป็น y 1 y 1ใช่ไหมแล้วก็ลบ1ออกแล้วก็มาเขียน y 2นี้ไม่ได้เราก็ต้องเขียนเป็นชุดนี้ไปแล้วก็ชุดนี้ไปแล้วก็ตอบให้อาจารย์เป็นบรรทัดสุดท้ายก็ประมาณนั้นเนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการ ตรวจสอบ เป็นตัวอย่างเนาะเป็นตัวอย่างเป็นการตรวจสอบว่าถ้าเป็นคำตอบโดยปริยายคำตอบที่ชัดแจ้ง เราจะใช้วิธีการตรวจสอบแบบไหนคือเดี๋ยวลองใช้วิธีที่2บ้างเนาะวิธีที่2คือดิฟตลอดทั้งสมการเป็นยังไงก็ลองไปดูกัน